มีคุณผู้ชมแสดงความเห็นมานะครับว่าเรื่องนี้เสียดายที่มีเพลงประกอบที่เข้ากับเนื้อเรื่องจำนวนมาก แต่ว่าผู้แปลไม่ยอมแปลซับไตเติลให้นะครับ นอกจากเพลง Without You ของ ในเวอร์ชันของ Air Supply ซึ่งเป็นความซาบซึ้งที่เขาอาจจะร้องตอนที่คิดถึงที่เขาเปิดเพลงฟังตอนที่คิดถึงพ่อในร้านสักนะครับ อันนั้นก็ยังไม่เท่าไหร่ แต่เพลงที่สำคัญที่พี่โอคิดว่ามันเกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องก็มี Ring of Fire แล้วก็มีเพลง Raindrop Keep Falling on My Head ตอนที่คนตกตึกนะครับ แล้วก็มีเพลง Bad Moon Rising มีเพลง อีกเยอะเลย แล้วก็อะไรนะเพลงส่วนเพลงที่คุณผู้ชมชอบ เพลงที่เขาเต้นกันบนหอคอยคือเพลง Shout ของ Isley Brothers ซึ่งหลาย ๆ เพลงจากจำนวนนี้น่าจะแปลเนื้อ แล้วเราจะรู้สึกว่าได้อรรถรสมาก อย่างเช่น ฝนกำลังตกออกมาเงี้ย <laughs> แล้วก็กลายเป็นภาพของคนตกลงมา มันน่าจะสนุกขึ้นนะครับ ก็ฝากทางผู้แปลไว้พิจารณาในโอกาสต่อไปด้วยครับ